สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel ใหม่ Money Secret นะครับผมและสำหรับใหม่เล่าข่าวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวสั้นๆนะฮะของทาง Bitkub นะครับผม ในช่วง 5 โมงเย็นนะครับที่ผ่านมาของวันนี้นะครับราคาของเหรียญ KUBcoin นะครับได้พุ่งแตะที่ราคา 25 บาทอย่างรุนแรงนะครับผมหลังจากที่มีข่าวของทาง Tuktuk Finance นะฮะแพลตฟอร์ม DeFi นะครับผมที่กำลังจะเปิดตัวบนเครือข่าย KUB Chain นะและจากกราฟนะครับใน Trading View ของผมนะจะแสดงราคาเหรียญของ KUBcoin นะครับได้มีราคาพุ่งแตะที่ระดับ 25 บาทนะครับผมอย่างรุนแรงนะเมื่อเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของวันนี้นะ และการปรับตัวของราคาเพิ่มขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงถึง 23% นะฮะใน 24 ชั่วโมงนะครับผมและจากจุดต่ำสุดในวันที่ 23 นะครับที่ราคา 15.1 นะครับผมซึ่งจากการดีดขึ้นของราคาในครั้งนี้เนี่ยนะครับคาดว่ามีสาเหตุมาจากแพลตฟอร์ม Tuktuk Finance เนี่ยแหละฮะไม่ใช่อย่างอื่นนะครับผมที่เตรียมจะเปิดตัวในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้เนี่ยนะครับ มันเนี่ยนะฮะจึงทำให้นักเทรดบางคนเนี่ยนะครับเตรียมตัวกันเก็งกำไรนะครับสำหรับเหรียญ KUBcoin นะ และถ้าหากเราเนี่ยนะครับดูจากค่า APR นะครับหรือผลตอบแทนรายปีนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับผมสำหรับคนที่ทำฟาร์มนะถ้าไม่เข้าใจนะครับเวลาเพื่อนๆจะทำฟาร์มเนี่ยนะครับของพวกเหรียญเนี่ยฮะเวลาเราเข้าไปดูเนี่ยนะครับมันจะมีค่า APR ขึ้นมานะครับหมายถึงว่าค่านี้ถ้าสมมติมีที่100เนี่ยนะครับ1ปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้ปันผลคืนมาที่ 100% นะครับแต่ค่านี้เนี่ยนะครับมันผันผวนเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเรามาต่อกันต่อนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทางตุ๊กๆเนี่ยนะครับเขาได้ตั้งไว้สูงถึง200กว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับว่าเลข200กว่าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับจะมีการปรับตัวลดลงได้นะถ้าหากมีจำนวนสภาพคล่องและการ stake ที่มากขึ้นนะครับผม ซึ่งปัจจัยตรงนี้เนี่ยนะครับมันจึงทำให้คนหลายๆคนเนี่ยนะครับต้องการที่จะซื้อเหรียญ KUBcoin เนี่ยนะครับเพื่อนำมา staking และเก็งกำไรเนี่ยนะครับผม และก็ไม่แน่นะครับอนาคตของเหรียญ KUBcoin เนี่ยนะครับอาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะตามขนาดความต้องการของผู้ที่จะใช้เหรียญนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นหรือลงนะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ยังไม่รู้ว่า Tuktuk Finance เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่า Tuktuk Finance เนี่ยนะฮะมันเป็นเว็บเทรดคริปโตแบบ Decentralized นะครับหรือ DEX นะและแพลตฟอร์ม DeFi Yield Farming นะครับและมันเป็นตัวแรกนะครับที่กำลังจะเปิดตัวบนเครือข่ายของ KUB Chain นะครับผมและก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยครับเปิดตัวบนเครือข่าย Bitkub Chain เนี่ยนะครับใครจะทำธุรกรรมอะไรบนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยนะครับก็ต้องจ่ายเป็นเหรียญ KUBcoin นะครับผมซึ่งเป็นตัวกลางในการจ่ายค่าแก๊สนะครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับก็เหมือนใน Binance นะครับผมใช้เหรียญ BNB นะครับเพื่อจ่ายค่าแก๊สนะครับอันนี้เหมือนกันเลยครับใน Bitkub Chain เนี่ยนะครับเราก็ต้องจ่ายด้วยเหรียญ KUBcoin นะครับผม และนี่ก็คือข่าวอัปเดตสั้นๆนะครับของทาง Bitkub นะครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะฮะจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผมและถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดหรืออ่านผิดเนี่ยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมขอลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ